ค่ะสำหรับในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างและการลบภาพนิ่งกันนะคะ วิธีที่ 1 คลิกที่ภาพนิ่งที่ต้องการจะแทรก ไปที่สร้างภาพนิ่ง เลือกรูปแบบภาพนิ่งที่เราต้องการสร้าง จะสังเกตว่าภาพนิ่งได้ถูกสร้างแทรกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีที่ 2 คลิกที่ภาพนิ่งที่เราต้องการจะแทรก คลิกขวา เลือกสร้างภาพนิ่ง วิธีที่ 3 คลิกที่ภาพนิ่งที่เราต้องการจะสร้างนะคะ ตำแหน่งของภาพนิ่งที่เราต้องการจะแทรก คลิกเลือก กดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ ต่อไปเราจะมาลองสร้างภาพนิ่งให้เหมือนกับต้นฉบับกันนะคะ โดยการคลิกที่ภาพนิ่งที่เราต้องการจะทำสำเนา คลิกขวา เลือกการทำซ้ำภาพนิ่ง จะสังเกตว่าเราจะได้ภาพนิ่ง 2 ภาพที่เหมือนกันนะคะ หรือทำได้โดยการกดปุ่มคีย์ลัดนะคะ Ctrl แล้วก็ตัว D ที่แป้นพิมพ์ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเราจะมาลองลบภาพนิ่งกันนะคะ ทำได้โดยการคลิกขวาที่ภาพนิ่งที่ต้องการ เลือกลบภาพนิ่ง หรือคลิกที่ภาพนิ่งที่ต้องการจะลบ แล้วกดปุ่ม Delete ที่แป้นพิมพ์ โดยเราสามารถเลือกภาพนิ่งหลาย ๆ ภาพพร้อมกันได้โดยการกดปุ่ม Shift ที่แป้นพิมพ์นะคะ เลือกภาพแรกและเลือกภาพนิ่งสุดท้าย จะสังเกตว่าจะมีเป็นแถบสีเหลืองๆนะคะ ขึ้นที่ภาพนิ่งที่เราเลือก แล้วกดปุ่ม Delete เพื่อลบภาพนิ่ง ค่ะสำหรับการสร้างและการลบภาพนิ่งก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ